เราเราเป็นคนตัวเล็กๆในชาติสิ่งที่เราอาศัยชาตินี้อยู่ก็เพราะว่าเราคิดว่าชาตินี้ให้เรามีเงินเดือนมีชีวิตที่ดำเนินต่อไปได้คิดถึงตัวเราเองแต่เราไม่ได้คิดถึงชาติโดยรวมกันมากพอ มันเป็นความโชคดีของคนไทย ที่ ในหลวงท่านอยู่กับเรามาตลอด แปดสิบกว่าปีท่านทำอยู่อย่างเดียวก็เพื่อที่จะให้คนไทยเรามีความเป็นอยู่มีความสุขในวิถีทางที่มันควรจะเป็น ภูมิใจมากๆกับ การที่มีในหลวง พระองค์นี้ ท่านคือผู้ปกป้องดูแลรักษาและไม่เคยคิดอะไรมากไปกว่าต้องการให้ประเทศไทยดีที่สุด
ไทยทุกคนยิ้มสู้ได้ เพราะเรามีกำลังใจจากในหลวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด